การสร้างเครือข่ายในระบบหลายชั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไป ผู้นำต้องทุ่มเททั้งเวลาพลังงานและความหลงใหล แต่บ่อยครั้งก็ต้องเจอกับการซื้อซ้ำที่บังคับ ผลิตภัณฑ์ที่ขายยาก และระบบที่ไม่สามารถทำซ้ำได้จริง ที่ ARC เราเข้าใจเรื่องนี้ดี นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เราสร้างสิ่งที่แตกต่างขึ้นมา ระบบที่ออกแบบมาสำหรับผู้สร้างเครือข่ายตัวจริง เรียบง่ายเข้าถึงได้และสามารถทำซ้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีชื่อว่า PowerX PowerX คือระบบโบนัสสำหรับการพัฒนาเครือข่าย ออกแบบมาเพื่อผลักดันการเติบโตของคุณ และให้รางวัลทุกครั้งที่ทีมของคุณก้าวหน้า ในการเข้าร่วม คุณเพียงแค่ต้องซื้อแพ็กเกจแรกในราคาเพียง ห้าสิบห้า ดอลลาร์ แพ็กเกจนั้นจะเปิดเมทริกซ์แรกของคุณ และสิ่งที่ทรงพลังที่สุดก็คือสิ่งนี้ หลังจากที่คุณปิดเมทริกซ์แรกของคุณแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องซื้อแพ็กเกจใหม่อีกเลย ทุกครั้งที่คุณปิดเมทริกซ์ ระบบจะมอบแพ็กเกจใหม่ให้คุณโดยอัตโนมัติ เพื่อเปิดเมทริกซ์ถัดไปของคุณ และวงจรก็จะดำเนินต่อไปภารกิจของคุณนั้นเรียบง่าย เพียงแค่แนะนำสามคนให้ซื้อแพ็กเกจ PowerX ของตัวเอง และช่วยให้พวกเขาทำสามกลยุทธ์นี้ เพื่อให้แต่ละคนเชิญตรง สาม คนของตัวเองเช่นกัน นั่นจะทำให้คุณครบ สอง ระดับของงาน และสร้างเมทริกซ์ขนาดกระทัดรัดที่มี สิบสอง คน และเมื่อเมทริกซ์นั้นสมบูรณ์ รางวัลของคุณก็จะมาถึง ทุกครั้งที่คุณปิดเมทริกซ์คุณจะได้รับเงินสด สองร้อย ดอลลาร์และแพ็กเกจใหม่มูลค่า ห้าสิบห้า ดอลลาร์ที่จะเปิดเมทริกซ์ถัดไปของคุณ และอีก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ในยอดคงเหลือสำหรับใช้จ่ายใน Marketplace ของ ARC ทั้งหมดนี้วนซ้ำได้เรื่อยๆ โดยไม่ต้องเสียเงินซื้อแพ็กเกจใหม่อีก PowerX ขับเคลื่อนตัวเองได้ ธุรกิจของคุณก็เดินหน้าได้เอง การทำซ้ำคือหัวใจสำคัญที่นี่ครับ นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ PowerX แตกต่างจากระบบอื่นๆทั้งหมด เมื่อคุณปิดเมทริกซ์แรกของคุณ และเมทริกซ์ถัดไปเปิดขึ้น โดยไม่ต้องซื้อใหม่ เมทริกซ์ใหม่นี้จะเริ่มเต็มด้วยคนกลุ่มเดิมที่ปิดเมทริกซ์ก่อนหน้าพร้อมกับคุณ ในขณะที่พวกเขาก็เติมเมทริกซ์ของตัวเองจนสมบูรณ์เช่นกัน นี่คือการทำซ้ำอย่างแท้จริง ก้าวหน้าทีมของคุณก็ก้าวหน้า และเครือข่ายก็เติบโตต่อเนื่อง คุณสามารถแนะนำตรงได้มากกว่า สาม คน และ สาม คนแรกที่เชิญเพื่อนของตัวเองครบ สาม คน จะเป็นคนที่อยู่ในระดับแรกของเมทริกซ์คุณ สายตรงคนอื่นๆ จะถูกรวมเข้าไปในเมทริกซ์ถัดไปของคุณ ทันทีที่พวกเขาแนะนำครบ สาม คนของตัวเอง แบบนี้ทุกคนจะเลื่อนขั้นเมื่อทำงานของตัวเองเสร็จ และคุณก็สามารถก้าวหน้าได้เร็วขึ้นเมื่อเชิญคนเพิ่ม นี่คือวัฏจักรการเติบโตที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทุกเมทริกซ์ที่คุณปิดจะให้เงินสด สองร้อย ดอลลาร์ และให้แพ็กเกจ PowerX ใหม่กับคุณ เปิดเมทริกซ์ใหม่ของคุณ ผลักดันทีมของคุณให้ก้าวหน้า และทำให้ระบบเดินหน้าต่อไป ยิ่งทีมของคุณก้าวหน้าไปมากเท่าไหร่ เมทริกซ์ของคุณก็จะเต็มเร็วขึ้นเท่านั้น นอกจากนี้ Marketplace ของ ARCA ยังช่วยเสริมแรงอีกด้วย เพราะยอดเงิน ร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ที่คุณได้รับทุกครั้งที่ปิด Matrix สามารถนำไปใช้จ่ายใน Marketplace และยังมีการกระจายคอมมิชชั่นแบบ Unilevel ถึง สิบ ชั้น ช่วยกระตุ้นเครือข่ายและสร้างระบบนิเวศที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น PowerX มอบสิ่งที่ผู้นำทุกคนตามหาให้คุณ นั่นคือระบบที่เรียบง่าย เข้าถึงได้สำหรับทุกคน สามารถทำซ้ำได้ง่าย พร้อมระบบเดินหน้าอัตโนมัติ ปิดเมทริกซ์ต่อเนื่อง และการเติบโตที่แท้จริงสำหรับทีมของคุณ นี่ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายแบบเดิมๆ แต่มันคือวิวัฒนาการใหม่ COAX คือเครื่องยนต์ขับเคลื่อน ARCA โฉมใหม่ และอาจเป็นเครื่องยนต์แห่งความสำเร็จของคุณด้วยเช่นกัน ดีต้อนรับสู่ ARCA อนาคตของธุรกิจเครือข่าย